กราบทักทายสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ด้วยความเคารพรักในครูบาอาจารย์และเพื่อนพี่น้องที่มารับชมคลิปผมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาพบกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ บ้านผมเรียกว่า ต้นหมากเล็บแมวนะครับ ต้นหมากเล็บแมวนะครับ นี่มีลักษณะใบอย่างนี้นะครับ ลักษณะใบอย่างนี้เขาจะอยู่ในตระกูล หมากกระทันนะครับ หรือนะครับพุทรานะครับ จะอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ มีลูกมีอะไรเหมือนกันนะครับ พอถึงฤดูเขาก็จะเป็นลูกนะครับ กินได้ครับ หวานนะครับ เปรี้ยว นะครับ หวานเปรี้ยวนะครับปนกันอร่อยมากเลยนะครับ แต่อันตรายมากนะครับ เวลาเข้าใกล้นะครับ ถ้าหนามของเขาได้เกาะนะครับ ไปข้างหน้าก็เกาะนะครับ ถอยคืนข้างหลังก็เกาะนะครับ <laughs> หนามของเขานะครับ อันตรายมากนะครับ เจ็บปวดนะครับ ภาษากลางนะครับเขาเรียกว่าเล็บเหยี่ยวนะครับ สมุนไพรนะครับ เป็นต้นเล็บเหยี่ยวนะครับ เอานะครับมาศึกษาข้อมูลคร่าวๆนะครับ จากที่ผมได้ร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์มานะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศนะครับ ที่น่ารักทุกท่านของผมได้รับชมนะครับ แล้วผมก็ฝากไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ คอมเมนต์มานะครับ พี่น้อง ผมจะเอา สมุนไพรนะครับ ไปแจกคนละบ้านคนละบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมนะครับ เอานะครับ มาเข้าเรื่องเล่าราวกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ลักษณะของต้นหมากเล็บแมวนะครับ หรือต้นเล็บเหยี่ยวนะครับ หนึ่งนะครับ ใช้รากและเปลือกนะครับ รากและเปลือกของต้นเล็บเหยี่ยวนี่อย่างละเท่ากันนะครับ อย่างละเท่ากันนะครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มเพื่อบำบัดเบาหวานนะครับ เบาหวานนี่บำบัดได้นะครับ บำบัดมดลูกพิการนะครับ มดลูกพิการ เป็นฝีในมดลูกนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้นเล็บเหยี่ยวนะครับ แล้ววิธีการดื่มผมจะบอกนะครับ ท้ายคลิปนะครับ สองนะครับ ใช้รากและแก่นนะครับ ของนะครับ ต้นเล็บเหยี่ยวนะครับ รากนะครับ เล็บเหยี่ยวนะครับ ถ้าไม่มีรากนะครับ เอาแก่นนะครับ เอาไปรวมกันนะครับ กับ แก่นจันขาวนะครับ รากรางแดงนะครับ ราก30นะครับ แก่นจันแดงนะครับ รากชะอมนะครับ และเขากวางนะครับ นำมาฝนนะครับ ใส่น้ำซาวข้าวนะครับ หรือ น้ำซาวข้าวเจ้านะครับ ข้าวเหนียวไม่เอานะครับ แต่เป็นข้าวเจ้านะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ แล้วฝนนะครับ รับประทานนะครับ ครึ่งแก้วก็ได้1แก้วก็ได้นะครับ เช้าและเย็นนะครับ ก็กินเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง กิน5วันนะครับ หยุดไป2กิน7วันก็หยุดไป3พักยานะครับ พักการกินยานะครับ นี่คือสมุนไพรไทยเรานะครับ เยอะแยะมากมายหลายครูบาอาจารย์หลายตำรับหลายตำรานะครับ แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะเข้านะครับ บางสิ่งบางอย่างหาไม่ได้ก็ต้องสั่งนะครับ บางสิ่งบางอย่างหาได้แต่ก็เข้าไม่เป็นนะครับ บางคนนะครับ แต่นะครับ ต้องถามผู้รู้ก่อนนะครับ มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งเป็นพิษและไม่เป็นพิษ และเราก็จัดสรรหาสมุนไพรมาจัด ตัวนี้ใส่เท่านี้ ตัวนี้ใส่เท่านี้ มันจะ balance และดับพิษได้นะครับ และเรากินเข้าไปก็จะเป็นสมุนไพรดีๆ เพื่อบำบัดร่างกายของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ หนึ่งนะครับ ผมขอย้ำอีกนะครับหนึ่งนะครับ ใช้รากและเปลือกต้มอย่างละเท่ากันนะครับ ต้มน้ำดื่มบำบัดเบาหวานบำบัดมดลูกพิการเป็นฝีในมดลูกนะครับ ฟังดีๆนะครับสองนะครับ ใช้รากของเล็บเหยี่ยวนะครับ จันขาวนะครับ แก่นจันขาว รากลางแดง ราก30แก่นจันแดง รากชะอมและเขากวางนะครับ ฝนใส่น้ำข้าวเจ้านะครับ เอาน้ำข้าวเจ้าซาวๆแล้วก็เอามาฝนใส่แล้วก็กินนะครับ ผมจะช่วยบรรเทาอาการต่างๆนะครับ ที่เป็นอยู่ในร่างกายของท่านนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วผมจะได้กลับบ้านนะครับ เอานะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ผมจะไปเยี่ยมบ้านทุกท่านได้สะดวกและได้สบายนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปต่อไปข้างหน้านะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง